เฮ็ดคือจั่งมีใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง ไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนมีคือบ่รักษา มาไขว่คว้าหยังยามน้องหมดใจ อ้ายถิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาฮักมาหวงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสุอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ฝากท้องกับเซเว่นจ้ะ อันนี้ก็เกี๊ยวกุ้งจ้ะ อันนี้เกี๊ยวซ่าหมู ส่วนอันนี้ก็หมูสไลด์จ้ะ เขาว่าน้ำจิ้มมันแซ่บ อันนี้บ่ทันเคยกินนะ ลองมากินเบิ่งจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกัน ตื่น นี่ อันนี้มีอีกอันหนึ่งจ้ะ แซนด์วิชจ้ะ หิวจ้ะ มา มาจ้ะ มากินนำกัน แซ่บเนาะ มีหลายอย่างให้เลือกเซเว่น ลองชิมอันนี้ แซ่บอีหลีจ้ะ มันมีผักแกล้มด้วยจ้ะ อันนี้เกี๊ยวหมู เพลงกับเสียงคือเต่า ยังอยากจะร้องเนาะ <laughs> มันนุ่มจ้ะลองไปซื้อมาทานเบิ่งด้วยจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บอยู่ เขาบอกว่า แซ่บสุกก็เลยไปลองมา กินเบิ่งจ้ะ เกี๊ยวกุ้ง น้ำจิ้มมันออกเผ็ดๆจักหน่อย น้ำจิ้มมันเนี่ย มื้อนี้ของเซเว่นล้วน ก็ของเซเว่นคอลลาเจน <laughs> หมูสไลด์นี่ก็ เบิ่งราคาก่อน ลืมจ้ะ59จ้ะ เกี๊ยวกุ้งกับเกี๊ยวหมูนี่35จ้ะ อันนี้20 24 25เนี่ย หมูนุ่ม ตบท้าย หมูหยอง แซ่บ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่นอีเลฟเว่นเขาว่าซั่นเนาะก็แวะไปละ <laughs> ใหม่ แซ่บ อย่าลืม ติดตามให้กำลังใจสาวสูด้วยจ้ะ เป็นกำลังใจให้กัน สู้สิเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันจ้ะ หม่องใหม่มันไปกิน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ กับสาวสุ ชาแนล สวัสดีค่ะ